วันนี้จะมาพากราฟกันนะครับ จะสอนวิธีการกราฟมา มาเริ่มกันเลยไหมครับ แล้วก็เตรียมอุปกรณ์ก่อนเนาะ จะกราฟก็ต้องมี มีตอกราฟ แล้วก็หน่อที่จะใช้กราฟนะครับ แล้วก็ แอลกอฮอล์ มีด แล้วก็ใช้เทปนะครับ เทปติด นี่ตัวเทปใส ครับ ทำความสะอาดมีดก่อน อุ้ยครับ เช็ดนิดนึง ให้แห้งหน่อย อ่าแล้วก็ปาดตอก่อน ปาดเลยนะ ชึบ ปาดปาด ฟึบ เราจะมีท่อน้ำเลี้ยงนะครับ ที่เราจะให้มันเชื่อมต่อกัน
ท่อน้ำเลี้ยงมันจะอยู่ตรงไหนครับผม
นี่ครับนี่เป็นวงตรงกลางนี้
อ๋อวงตรงกลางนี้ครับท่านผู้ชม
ใช่ครับ นี่ก็ เลือกหน่อมาเลย หน่อก็ให้เป็นไซส์ใหญ่นิดนึงจะได้สะดวกในการ ทำครับ เด็ดมาเลย นี่ นี่แล้วก็ ปาดครึ่งเลย ก็ ใช้ส่วนยอดนะครับ ส่วนยอดก็จะมี ท่อน้ำเลี้ยงเหมือนกัน
ครับ
นี่ก็เราเราวางให้มันตรงกันนะครับ เห็นไหมครับ เป็นวงๆเนาะ
ครับ
นี่ก็วางเลยครับ ปั๊บ กดนิดนึง นะครับ นี่ก็ ย้ำอีกที ผมถนัดพับแบบนี้นะ เทปสองก็กดให้แน่นกว่าเดิมหน่อย เพราะว่าเทปแรกบางทีแบบ เรากดแรงแล้วหน่อมันกระโดดหนีครับ
ครับ
<laughs> แล้วก็ประคองประคองไว้ก่อนเทปสองก็เอาให้แน่น เสร็จแล้วครับ ทีนี้ก็พักไว้ในที่ร่มอย่าอย่าให้โดนน้ำนะครับ ไม่งั้นจะเน่า สักอาทิตย์หนึ่งเราค่อยมาแกะเทปออก พอพออาทิตย์หนึ่งแกะเทปออกแล้วก็จะ วางไว้ในที่ที่แดดไม่จัดหน่อยครับ แดดรำไร แล้วก็เร็วรดน้ำได้เลย
ครับ
ใช่
พอเวลาเราเรากราฟแบบนี้เสร็จนะพงษ์ต้องรดน้ำไหมครับ
เราไม่ต้องรดเลยครับปล่อยไว้แห้งๆเลยอาทิตย์หนึ่ง
ไม่ต้องรด ครับ
ครับ อยู่ได้สบายครับ นี่ก็จะเป็นที่กราฟไว้แล้วครับ มันจะมีบางส่วนก็ไม่ติดก็มีครับ อันนี้เพิ่งกราฟไป อ่าเดี๋ยวผมจะมาพาผสมเกสรนะครับ ก่อนอื่นเลยเราเราก็เลือกชนิดที่ผสมก่อน ในช่วงนี้เราก็จะมีเป็นพวกขนแกะขนแมวเนาะ ก็จะมีดอกออกมาเยอะอย่างเงี้ย แล้วก็ ใช้พู่กันนะครับ เราก็ปั่นเอาเกสร เกสรตัวผู้มาของแต่ละต้นเนาะ เก็บเก็บมาปุ๊บ ข้ามมาอีกต้นหนึ่งก็ได้ครับ นี่ก็ผสมข้ามไปข้ามมา ปั่นปั่นปั่นเลยครับ นี่ละแล้วก็เสร็จแล้วตอนนี้เราผสมให้แล้วเราทำตัวเหมือนผึ้งอ่ะครับผสมเกสรข้ามไปข้ามมา นี่พอ ถ้าระยะหนึ่งติดฝักแล้วก็จะมีฝักออกมาอย่างนี้อันนี้คือฝักเขาเลย นี่ครับ สุกแล้วก็จะออกมาแดงๆอย่างนี้
อันนี้เป็น ฝักที่ติด
ติดเมล็ดแล้ว
ติดเมล็ดแล้ว
อ่าครับ
เราพร้อมที่จะเอาไปเพาะหรือยังครับ
นี่เราก็ พร้อมแล้วครับนี่แล้วก็เก็บเลยอันนี้คือการเก็บมาแล้ว
ครับ
เดี๋ยวผมแกะให้ดูนะ อย่างสายพันธุ์นี้ก็ถ้าสุกแล้วมันจะเด้งออกมาเองเลยครับ เป็นแท่งๆนี่ผมบี้ให้ดูเป็นเมล็ด อย่างเงี้ยเราล้างเนาะ แล้วก็เอาไปล้างครับ ล้างในตะตะแกรงอย่างเงี้ย ก็จะ
ไอเม็ดลักษณะอะไรนะผม
อันนี้จะคนละสายพันธุ์นะครับอันนี้จะเป็นเมล็ดอีกตัวหนึ่งนี่ผมเขียนไว้ว่าดินสอดำได้เมล็ดมาแล้วก็
ครับครับ ครับ
ผึ่งให้แห้งก่อนครับสักวันสองวันก็ได้แล้วก็เอาไปเพาะเลย
พอเราได้เมล็ดแบบนี้แล้วเราก็นำไปเพาะ
ใช่ครับ
ครับ
เพาะเหมือนพืชผักเฉยๆธรรมดาเราก็ได้ แต่ระวังอย่าเอาไปวางในที่ที่มันมีมดเยอะ
ฮะ
มดเอาไปกินหมดเลยครับ
แล้วครับ
ใช่
วิธีเพาะก็เอาไปโรย
ครับ โรยๆแล้วก็เหมือนรักษาความชื้น ในในช่วงแรกๆครับ
ๆครับ
ต้องการความชื้นสูงหน่อยในการงอก
ครับ
ครับ นี่ครับ พองอกงอกมาก็จะเป็นต้นเล็กๆเหมือนอันนี้ผมใส่ถาดหล่อน้ำไว้เนาะแล้วผมก็โรยเลย จะงอกมาเล็ก
อันนี้กำลังเริ่มงอกนะครับ
ๆใช่ครับ
ครับอันนี้โตขึ้นมาแล้ว
เอาขึ้นมาหน่อยนึง
ครับ
ครับ ก็จะมีหลากหลายสายพันธุ์นะครับโรยๆทีนี้ก็จะได้จำนวนเยอะแล้วก็ จะได้ลักษณะหน้าไม้ที่หลากหลายครับ ลักษณะใหม่ๆแล้วก็คัดเลือกตอนโตไปอีกทีหนึ่งออกหน้าแล้ว ครับ เราสามารถใช้พวกนี้ไปกราฟก็ได้นะครับ เนี่ยเหมือนเพาะเมล็ดแล้วก็ไปเร่งโตอีกทีหนึ่งก็ได้
เราสามารถใช้ไม้แบบนี้เอาไปกราฟได้
ไม้เมล็ด ใช่ครับก็จะเรียกกราฟเมล็ดก็จะเร่งเร่ง
เพื่อ
speed ในการโตครับ
เราจะเอาไปกราฟเราใช้ไซส์ประมาณไหนครับน้องผม
อ๋อครับก็จะ เริ่มเริ่มที่ไซส์อย่างเงี้ย ประมาณ เหรียญบาทก็ได้ครับ
ประมาณเหรียญบาท
ครับก็จะสะดวกในการกราฟขึ้นหน่อยถอนไปเลยครับแล้วก็ไปปาดกราฟตามวิธีที่ บอกไปเลยเหมือนเหมือนทำหน่อเลยครับเหมือนกันเลยอันนี้ก็มาสาธิตวิธีการปักชำนะครับ
ครับ
ก็ใช้ใช้กับชำหน่อก็ได้ครับหรือว่าท่อนตัดสดมานี้ อย่างอันนี้เป็นตอบลูที่ผมตัดมาเนาะนี่ลักษณะแผล ตัดมาแล้วก็ ทาปูนแดงทิ้งไว้นะครับผมจะเขียนวันที่ไว้ อันนี้ตัดมาตั้งแต่วันที่ยี่สิบพฤศจิกาแล้วครับ ก็วางทิ้งไว้ได้เป็นเดือนเลยก็ได้ครับจนแผลแห้งสนิทดี
เราตัดต้นพันธุ์มาวางทิ้งไว้เป็นเดือนนะครับน้องพงษ์
ใช่ ครับก็ถ้าใหญ่ๆหน่อยก็ถ้าแผลใหญ่ก็เป็นเดือนนะครับแต่ถ้าแบบหน่อเล็กๆอย่างนี้เนี่ยเรา ถ้าตัดมาสักอาทิตย์หนึ่งก็ชำได้แล้วแต่ถ้าแผลใหญ่ก็ทิ้งไว้นานหน่อยครับเพื่อให้แผลมันแห้งไม่งั้นมันจะเน่านะครับอันนี้ก็อันนี้ตัดมานานละ ก็สมมติว่าเป็นเดือนแล้วเราก็ปลูกไปปกติเลยครับ ใส่กระถางใส่ดิน โอเค ชุบอันนี้ดินที่ผสมไว้ นิดหน่อยครับ โอเค
ครับ
ครับนี่ดินแล้วก็วางไป ถมไปหน่อย ครับกดไม่ให้ล้มนะครับ อยู่แล้วนี่เรียบร้อยอ่า นี่ก็ เราก็ทำไว้หลายอันละ อยู่เป็นเพื่อนกันนะครับ นี่ก็คือยังไม่มีรากนะครับแล้วก็เอาไปตั้งไว้ใน ในที่ลำไรเลยครับ อย่างตัวเนี้ย เราตั้งไว้ในโรงเรือนเลยก็ได้ครับ
พอเรา ใส่ดินเสร็จเราต้องรดน้ำไหมครับ
อ่าลดลดได้เลยครับ
รดน้ำเสร็จก็นำไปตั้งไว้ที่ร่มน้ำไหล
ใช่จะ ครับแต่ว่าช่วงแรกนี้ต้องรดน้ำแบบว่าไม่ให้ไม่ให้แฉะมาก ครับว่าถ้าแฉะมากก็มีโอกาสเน่าเหมือนกัน
ครับ
รดแบบผิวๆครับรดผ่านๆไป แล้วก็สักเอ่อ ก็รดดูช่วงดินแห้งอะครับ ไม่ไม่ต้องรดสม่ำเสมอเท่าไหร่
ครับ
ดินแห้งก็ค่อยมารดเพิ่ม แล้วก็สัก สักเดือนหนึ่งนี้รากก็จะออกออกดีแล้วแล้วก็รดเต็มที่ชุ่มไปได้เลยครับ
ครับ
ครับแล้วก็เอาออกแดดได้ตอนนี้ตัวตอบลูนี้ ครับ
ครับก็น้องพงศ์ก็สาธิตวิธีการขยายพันธุ์แคคตัสทั้งสามวิธีให้ท่านผู้ชมดูแล้วนะครับครับขอบคุณครับน้องพงศ์ครับ
ครับผม ครับผมขอบคุณครับ
ครับ